Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, yeah, where you are, but it hurts like hell.
เอาละผมนะครับต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะก็ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ รายการ The Fire ที วี นะครับ ไม่ใช่ครับรายการที่เด็กที่เรียนไม่ดีก็ดูได้ นะครับเด็กที่เรียนไม่ดีนะ ดูได้เลยนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับ เกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ เป็นการทดลองสร้าง ครั้งที่สามนะครับหรือ build สามนั่นเองนะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันเพิ่มอะไรมาบ้างนะ นี่ครับเปิดเข้ามาปุ๊บมันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม นี่ นี่คือ skin ในแคปของผมเองคุณแน็กหนึ่งหนึ่งสองนะแต่ในคอมมันจะไม่ใช่แบบนี้ นะครับโอเค กด play นะครับอันนี้มันก็จะ แบบอันนี้เพื่อนเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่มันต้อง ใช้เน็ตนะครับอือหือ นี่กูอะไรของกูเนี่ยสร้างมันต้องเก้าโลก โลกอะไรบ้างวันละโลก โลกเอดทุยไม่ใช่ครับโอเคครับวันนี้ครับผมก็จะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ทีมงานเขาได้ทำอะไรมาบ้าง นะครับอืม เดี๋ยวไปอะไรเงี้ยครับ สร้างโลกใหม่ไปเลยครับ นี่ delete ออกนะครับ อ่า โลกโลก แบบนี้ก็ได้นะครับโอเค อะไรวะ What the fuck is this อะไรวะ อ๋อ โอเคครับ มันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ลูกธนูนะครับให้ ติด Night Vision นะครับ ให้มายิงกับ ธนูนะครับ ธนูเดี๋ยวผมจะ sample ให้ดูนะครับนี่ ยิงไปแล้ว นี่มันก็จะติดสถานะด้วยนะครับ ยิงชึงเอา ไหนบอกว่ามันจะติดสถานะแต่ทำไมถึงตายล่ะครับ จึ๊บนี่ครับมันจะติดสถานะ การมองเห็นนะครับ มองเห็นในเวลากลางคืน นะครับมัน อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เปิดตรงไหนอ๋อตรงนี้ นี่ก็คืออะไรไม่รู้นะครับมันก็ มีให้นี่นะครับแล้วก็ นี่ผมมีอะไรให้ดูนะครับมันมีเนื้อแกะด้วยนะครับคือถ้าเราฆ่าแกะไหนวะแกะ แกะอ้อยนั่น ถ้าเราฆ่าแกะครับมันก็จะได้เนื้อแกะนะครับ มันจะไม่ได้ขนอย่างเดียวมันจะฆ่ามันจะได้เนื้อแกะด้วยนะครับอ่าลองดูครับ นี่ครับมันก็จะได้ทั้งขนแล้วก็ทั้งเนื้อแกะมาด้วย นะครับแม่เป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย นะครับ หมดยังวะ อ้ออ้อแล้วมันก็อันนี้มาด้วยครับ อันนี้ผม ไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่หรือเปล่าครับ เนี่ยครับไอ้รั้วตัวนี้นะครับผม ไม่แน่ใจครับเพราะผมก็ไม่เคยเห็นกัน นะครับแต่ที่สำคัญนะครับมันมี slime block แล้ว นะครับข้อดีมันคือยังไง นะครับคือดูนะครับ ถ้าเราอยู่สูงนี่มันจะเด้งได้นะครับเป็นอะไรที่แจ่มแมวนะครับเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยนะดูครับแค่กระโดดแค่นี้มันก็เด้งนะฮะจะมัวมาเด้งดึงด้วยกันไหมไม่อะ โอ้ไม่อะขอบใจมากนะ <laughs> ตลกตลกอ่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะมี นี่ สายจูงแล้วก็ name tag เอาไว้ตั้งชื่อ นะครับมีอานด้วย นี่ครับก็คนครับ มันต้องมีมาใช่ไหมครับถ้ามันมีไอ้ชุดเกราะนะครับนี่ครับ นี่ครับอันไหนที่นี่ครับ ม้านี่มีคนอยากได้ทั้งนั้นเลยนี่ใช่ไหมวะ doggy doggy คืออะไร มุด ซอมบี้ horse ซอมบี้ฮะ มีซอมบี้ซอมบี้ horse เหมือนกันเลยเหรอ อ๋อนี่ skeleton ครับ แล้วก็ต่อไปมีอะไรบ้างวะ แล้วก็ นี่นี่ใช่ไหมใช่ใช่ แล้วก็นี่นะครับแล้วก็นี่ น่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับม้าแต่ละตัวมองหน้าหาพอง โอเคเอ้ยจะจะไม่ใช่ โอเคนี่คือม้านะครับ นี่คือม้า donkey น่าจะคือลานะนั่นไงว่าแล้วเชียว ลาครับนี่คือลา มุดคืออะไรมันก็เป็นลานะครับแต่เป็นตัวสีน้ำตาล นะครับ Skeleton Horse นี่ ม้าโครงกระดูกนะครับ zombie horse เนี่ยก็คือผีที่ไม่สุก นะม้าผีที่ไม่สุก นะครับเออนี่มุกหรือกาบหอยของมึงวะเนี่ย เอาแก๊สมาหาทำไมวะมาหาอะไรวะ เอาแก๊สมาทำไม แม็กมาคิวมีแล้ววิชมี นี่ครับ ต่อไปก็คือ stray ครับ stray มันก็คือ skeleton ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมทำบ้านให้มันกัน จริงๆครับมันต้องทำสร้างบ้านให้มันครับเพราะมัน อยู่ แสงแดดไปได้ครับมันก็เหมือนกับ skeleton ทั่วไปนะแต่มันไม่ใช่ครับ มันคือ skeleton ผีนะครับโอเค คุณผู้ชมนะครับอาจจะได้เห็นแล้วนะครับของคุณไอ้ควันซ่าและครับ หรือว่า ของเอกกี้น่าจะมีมั้งนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่องเอกกี้นะครับ นี่เดี๋ยวคอยดูเนี่ยสเตรย์ฟึบอะไรวะ อยู่ดมนะ นี่ครับดูครับดูดูดูหนังหน้ามันครับ นี่ นี่ครับ skeleton นี่นะครับโอ้โหเท่เป็นอีกแบบนะครับ นี่แล้วฮอกส์นะครับมันคืออะไร นี่นะครับนี่ก็คือซอมบี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะว่าอันนี้มันจะอยู่ skeleton ผีนะฮะมันจะอยู่ใน หิมะนะครับส่วนซอมบี้ตัวนั้นนะฮะจะเป็นอยู่ในทะเลทรายมั้งนะดูสิครับโดนแดดมันไม่เป็นไรครับมันกับใส่ชุดเลย นะครับมันจะไปทำอะไรกับมาซอมบี้อยู่เนี่ย โอเคครับ แล้วอันสุดท้ายและอย่างที่ไม่ท้ายสุดครับที่คุณผู้ชมรอคอยและคอรอยทุยคอลอยทุยลอยคอเอ้ยคอลอยเอ้ยคอยรอเอ้ยถูกแล้วหรือว่าลอยคอเอ้ย มุกจะแป๊กไปไหนรอคอยครับนี่ ลอยคอปัญญาอ่อนก็คือตันตันตัน piston นั่นเองนะครับ นี่ เอ้ย ผมจำไม่ได้นี้มันมีแล้วนะครับ ไฟชอนะครับนี่ มันจะพ่นไฟได้นะครับเป็นอะไรที่สวยงามมากเลย นี่ฟาบเขาให้ นี่ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะที่สร้าง ศูนย์จุดสิบห้า มาเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือ piston นะครับ piston นี่ ออกมาทำไม มองหน้าหาพ่อ เออผมไม่ได้หาพ่อเลยนะผมหาแค่ ผู้ชายคนหนึ่งใครวะนี่คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคือ อะไรวะ ชื่อมันชื่อว่า Observer พูดกับมัน Minecraft เลยวะ <laughs> โอเคครับ นี่ผมจะมาลองใช้กัน ว่า piston นะครับที่เขาสร้างมามันจะ ได้หรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่า นะครับโอเค ทั้ง sticky piston เลยนะ เออ sticky piston แล้วก็ piston ธรรมดา โอเคครับผมจะลองดู อะไรวะ รู้สึกว่า lag ๆนิดหน่อยนะครับ โอเคเอา one two one two three ปั๊บ อือหือใช้ได้เช่นเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าอยากให้ใช้ได้นะครับมันต้อง ลองดูนะครับ นี่เอาบล็อกอะไรก็ได้ไปใส่ดู นะครับว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่า เอช เค โคลามาร์ ฟึบปึ๊บ นี่ มันก็จะดันออกทั้งสองอันนะครับ แต่ sticky sticky piston นะมันจะดึงกลับ แต่ piston ธรรมดามันจะแค่แบบวางไปแค่นั้นนะครับ ดูครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกนะครับ พอง นี่ มันก็จะดันไปอีกนะ ดันแล้วมันดันดองเลยทีเดียว แล้วมันก็จะไม่ดึงกลับนะ เหมือนกับ sticky sticky piston นะ นี่มันจะดึงออก เอ้ย มันจะผลักออกไม่ใช่มันดึงออก ดูไหมครับ มันจะผลักได้แปดบล็อกนะครับแปดบล็อกบล็อกเลย ไม่ใช่หมา นะ เราลองดูครับว่ามันจะดันได้แปดบล็อกเยอะหรือเยอะกว่าได้หรือไม่นะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลองดูเจ็ดบล็อกก่อนครับว่ามันได้หรือเปล่านะ ได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวลองดูแปดบล็อกแล้วกันนะครับ โอเคครับแปดบล็อกได้ไหมปั๊บแหมได้ครับได้ได้ดันแปดบล็อกได้ครับ แต่มากกว่าแปดบล็อกไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูครับเอ้าไหนใครบอกว่าดันออกไปไม่ได้ไงวะ อ๋อ หรือว่าดันขึ้นวะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ จะลองดูครับ น่าจะดันขึ้นไม่ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า ลองดูเก้าอันครับ นี่ โอเค เอ้ยเอ้ย มันอยู่ข้างล่าง เออ โอเค ปั๊บ ปั๊บ มาดูกัน มันก็ดันได้นี่หว่า ไหนใครบอกว่ามันดันไม่ได้วะครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 what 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 the fuck what the fuck อะไรวะ โอเค ลองดูใหม่อีกครั้งครับ เออ มันก็ดันได้นี่หว่าครับ แถมลอยฟ้าด้วย ถ้าเป็น sticky มันก็จะดัน ดันเข้าทั้งดันออกเนี่ย พูดเหมือนซะอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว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 ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนครับว่า อันที่เขามานะว่า piston นะมันจะดันได้จริงๆหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเป็นคำหลอกว่ะครับ ผม ผมก็ยังไม่เคยลองอะในคอมก็เหมือนกันครับ นี่ลองดูซิ มันก็ดันได้เหมือนเดิม แล้วเออเจอมันก็ดันออก นี่ ดันเข้าแล้วดันออก what the fuck แบตเหลือน้อย โอเคนะครับ ถ้าใครนะครับถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆในแคปได้ดูนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ The Fire ที วี ขอจบคลิปเพียงนี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าผมก็ไม่รู้ว่าคลิปหน้ามันจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นคลิปไหน นะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะตอนนี้ หกสิบสาม หกสิบสี่ sub แล้ว นะครับหนึ่งร้อย sub นะผมน่าจะมี อะไรพิเศษเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอน ครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเจ้บ๊ายบายเจ้